ชมรถ Wildtrak 4x4 สีเหลือง Lux Yellow แบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟด้านบนที่ทำเป็นสีขาวค่ะตัวรุ่น King Series นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Double Light 2 step จะเป็นล้อแม็กขอบ 22 นะคะ ตัวโช้คเป็นงานของ Profender 2.0 Monotube แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 speed ค่ะ เป็นตัวเทอร์โบคู่ สวัสดีค่ะ แม่เหมียวฟอร์ดแต่งสวยเกษตรนวมินทร์โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะพี่ๆแม่เหมียวจะพามาชมรถ Wildtrak 4x4 สีเหลือง Lux Yellow แบบนี้เลยค่ะ หล่อมากเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรถรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ เป็นสีเหลืองสีพิเศษเลย ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,329,000 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมกับสีพิเศษนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถสีเหลืองแบบนี้บวกเพิ่มอีก 10,000 บาท แล้วก็ราคานี้ยังไม่รวมชุดแต่งนะคะพี่ๆค่ะ แต่งหล่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวแม่เหมียวจะพาไปเจาะทีละจุดเลย เริ่มจากด้านบนฝากระโปรงก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตใหญ่เต็มผืนฝากระโปรงแบบนี้นะคะทำเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำเงาตัดกับสีเหลืองนะคะ เฉดสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับโลโก้รูปม้ามัสแตงตรงกลางนะคะ เฉดสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกัน หล่อมากๆเลย ถัดลงมานะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวกระจังหน้า Victor นะคะ สีดำเงาแบบนี้ให้ความเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านบนที่ทำเป็นสีขาวค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถเลือกเฉดสีได้ด้วยค่ะ ว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนั่นเองค่ะ แต่ว่าพอเราเลือกเป็นเฉดสีขาวแล้วใช่ไหมคะ มันกันในส่วนของไฟหน้าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะคะ ตัวไฟ LED เนี่ยสว่างติดทั้งกลางวันและกลางคืนเลย และส่วนไฟ Matrix ตัวนี้นะคะทำงานอัจฉริยะเปิดปิดปรับสูงต่ำอัจฉริยะ ตามองศาตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยได้เลยนะคะทำงานเรียกได้ว่าทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะคะอ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นไฟที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor เนาะถัดลงมาค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะจะเป็นตัวกันชนหน้าเหล็กนะคะ งานของ HAMER ค่ะ รุ่น King Series นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Double Light 2 step นะคะ ดวงหนึ่งค่ะเป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่ในตัว ดวงหนึ่งเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าลากจูงด้านล่างนะคะทำเป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็ตัวนี้กันแคลงด้านล่างเนี่ยทำเป็นสีดำนะคะ พี่ๆจะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวรุ่นท็อปสุดเนาะ จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ มีกล้อง 360 องศา แล้วก็จะมีกล่องเรดาร์ อุปกรณ์มาตรฐานพวกนี้ค่ะ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ต่อให้เราใส่ชุดแต่งเข้าไปนะคะ แม่เหมียวเนี่ยยังต้องคงคอนเซปต์การใช้งานอุปกรณ์มาตรฐานเดิมจากโรงงานไว้แบบนี้เลยนะคะ โลโก้ HAMER นะคะ ปกติเราจะเห็นเป็นสีแดงนะคะ ตัวนี้ค่ะเราทำเฉดสีใหม่เป็นสีเหลืองนะคะ หล่อมากๆเลยค่ะ เพื่อที่จะให้มันเข้ากันกับตัวรถนั่นเองค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ว่าตัวด้านข้างเนี่ยแต่งหล่ออะไรกันบ้าง เริ่มจากตัวซุ้มล้อก่อนเลย ซุ้มล้อเนี่ยตัวนี้แม่เหมียวใช้งานเป็นตัว ขนาด 6 นิ้วนะคะทำเป็นสีดำเงา ซึ่งเป็นสีที่เรียบหรูดูดีเข้ากับตัวรถเข้ากับชุดแต่งนะคะ แล้วงานของซุ้มล้อมันจะเชื่อมต่อมากับตัวกันชนหน้าแบบนี้ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะล้อนะคะใหญ่มากๆอ่ะมาดูสเปคใกล้ๆกันเลยค่ะพี่ๆตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กขอบ 22 นะคะ ทำเป็นสีดำนะคะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นงานของ Oasis นะคะ งานเป็นสีดำแล้วก็ตัวนี้ค่ะคลิปเงินนะคะ แม็กขอบ 22 Offset -44 ค่ะ ใส่เป็นยางเทพเลยนะคะ ยาง MAT แบบนี้ค่ะ ซีรีส์ยาง 33 คูณ 12.5 R20 ดอกยางเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะสำหรับงานยางแอมนะคะ และแน่นอนค่ะ คันนี้เนี่ยยก 3 นิ้วด้วยกันนะคะ เซ็ตช่วงล่างเนี่ยจะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปในส่วนของตัวปีกนกปรับองศา YONG แม่เหมียวทำเป็นตัวสีทอง สีเดียวกับตัวรถนะคะ หรือว่าต้องการเป็นเฉดสีอื่นเนี่ยแม่เหมียวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ เปลี่ยนตัวลูกหมากกันโคลงค่ะ ใช้เป็นงานของซันนะคะ สีส้ม และเปลี่ยนตัวโช้คเป็นงานของ Profender 2.0 Monotube นะคะ sub tank แยกปรับได้ 8 ระดับตัวนี้ปรับได้ตามการใช้งานของพี่ๆได้เลยนะคะ นี่เซ็ตช่วงล่างไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาดูด้านข้างกันบ้าง ในส่วนของด้านข้างนะคะ เรียบหรูดูดีเลย แต่ว่าในส่วนของชายประตูนะคะแม่เหมียวติดตั้งเป็นตัวกาบชายประตูตัวนี้เป็นงานของ Victor นะคะทำเป็นสีดำเงา เรียบหรูดูดีเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ บันไดข้างค่ะพี่ๆเป็นงานของ HAMER รุ่น Shadow ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ตัวตะแกรงที่เหยียบเนี่ยทำเป็นสีเหลืองนะคะสีเดียวกับตัวรถเลย เบ้ารองมือเปิดนะคะ ถัดขึ้นมานะคะ เบ้ารองมือเปิด ฟิล์มคิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าในส่วนของราวหลังคาเนี่ยแม่เหมียวทำการพ่นสีให้เป็นสีดำนะคะ จะได้เข้ากันกับตัวชุดแต่งอื่นๆค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวพาชมภายในนะคะ เริ่มจากตัวแผงประตูก่อนเลยค่ะพี่ๆค่ะ ด้านในเนี่ยจะเน้นเอกลักษณ์ความเป็นสีดำและเดินด้ายสีเหลืองนะคะ มาพร้อมกับไฟ ambient light ตรงนี้เลยนะคะ ปรับกระจกค่ะ ปรับ central lock นะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นปรับระบบไฟนะคะ มาพร้อมกับตัว push start ค่ะ ตัวพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ 100%เลย พร้อมระบบ multifunction นะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ display แบบนี้เลย และในส่วนของจอกลางค่ะ เป็นจอขนาด 12 นิ้วนะคะ ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็น Wireless Charger นะคะ แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 speed ค่ะ เป็นตัวเทอร์โบคู่เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบพาร์ทไทม์นะคะ เบาะหนังนะคะก็จะเป็นงานสีดำค่ะ เดินด้ายสีเหลืองเช่นเดียวกันนะคะ ปักคำว่า Wildtrak ไว้ที่พนักพิงแบบนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด 8 ทิศทางเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ ในส่วนของภายในก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยไม่แพ้ด้านนอกเลยค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว roll bar เดิมที่มากับตัวรถรุ่น Wildtrak นะคะ แต่ว่าแม่เหมียวค่ะทำสีตัวราวหลังคาตรงนี้ไม่ใช่สิทำสี roll bar เนาะเป็นสีดำนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากันกับเซตชุดแต่งแล้วก็เซตราวหลังคานั่นเอง ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นในส่วนของสติกเกอร์คำว่า4x4 แบบนี้นะคะ ไปดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ครอบไฟหน้าไปแล้วนะคะ ครอบไฟท้ายเราก็ต้องติดตั้งด้วยทำเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของฝาครอบท้ายค่ะ เป็นฝาครอบท้ายแบบเว้าโลโก้นะคะ background เนี่ยเป็นสีดำตัวหนังสือ FORD ค่ะ เป็นสีเหลืองสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับเว้าโลโก้ Ford ไว้ตรงนี้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ แล้วก็มีตัวเส้นกะระยะให้ด้วยนะคะทำงานตามพวงมาลัยเลยนะคะ ถัดลงมาค่ะเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger คำว่าสีดำแบบนี้นะคะ นูนขึ้นมาจากท้ายกระบะเลยนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะแม่เหมียวอัปเกรดเป็นงานของ HAMER รุ่น Nova Series ค่ะ มาพร้อมกับไฟถอยแบบนี้ 2 ดวงนะคะ ตัวเซ็นเซอร์ก็ built-in ติดตั้งให้เรียบร้อยและห่วงโอเมก้าลากจูงนะคะทำเป็นสีเหลืองแบบนี้สีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันค่ะ หล่อมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะในการแต่งรถ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไอเดียแบบนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แม่เหมียวไม่ห่วงค่ะ หรือว่าจะให้แม่เหมียวแนะนำก็ยินดีนะคะ การแต่งรถแบบนี้นะคะ สามารถแต่งได้กับทุกรุ่นเลยค่ะพี่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะแคปตอนเดียวหรือว่า 4 ประตูนะคะ ใส่ชุดเหล็กแบบนี้ได้ทั้งคันนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากดูรีวิวเพิ่มเติมเข้าไปเลยค่ะที่เพจ Facebook ชื่อว่า ฟอร์ดแต่งสวยนะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 061-469-5461 ค่ะ 061-469-5461 นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยค่ะ แม่เหมียวนะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับแม่เหมียวได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อยากได้รถเฟี้ยวๆอย่าลืมทักหาแม่เหมียวนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย